กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับเกมเจ้าพระยาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาตกปลาครับเปลี่ยนแนวว่าทอดแหบ่อยเกินนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับเบ็ดสามพันนะ อ่า เอาครับปลากินครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปวิทย์กัน ไม่กินนี่ นี่ ไม่ติดครับเดี๋ยวปั้นเหยื่อใหม่ครับ นี่ครับลืมเปิดกล้อง <laughs> กำมังครับไถใหญ่ ตัวบึ้งไม่ โอ้ย ตอนแรกแกจะเปลี่ยนเหยื่อครับ แต่บามันกินก็เปลี่ยนเหยื่อคันเนอะใหญ่ยาวก่อนครับ แต่คันนี้ปลากินแล้วก็เลยวิ่งวิ่งไปวิ่ง ได้แล้ว โอ้ยหล่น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  ปลาหล่นปลาหล่น ต่อครับปลากระมังครับ แต้มแรกมาแล้ว ทุกคนครับเมื่อกี้มีปลาใหญ่ดึงครับดึงแรงมากครับเดี๋ยวถ้ามันกินอีกรอบเดี๋ยวผมจะวิธีดูนะครับก็ ครับ ก็ครับปลากินของกันน้องกันนะครับ เอาคันนี้ อีกหนึ่งแต้ม ครับ เดี๋ยวป้าที่นี่เปิดให้ดูอีกครับ ใส่เบ็ดตัวอีกแล้วครับ ครับปลากิน ครับ ครับปลากินอันนี้ ได้แน่ๆหนัก ว่า มีปลาสังขวาด เต็มปากเลย ปลากิน ทำไมมันเบาจัง ไม่มีป่าอีกแล้วแน่เลย ที่เปลี่ยนเยอะแยะนี่ครับผลงานปลาเรือม
อืม
นี่ พวกได้ปลากระทิงมาติดข่าย ปลากระมังครับหนึ่งโลกระมังกระสังวาด ปลากระทิงไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวเอาไปชั่งกันดูครับ เอาปลากระทิงชั่ง กี่ขีด
เดี๋ยวมือเหม็นอีก
เดี๋ยวล้าง สาม สองขีดกว่ามั้งสามขีด สองขีดสองขีดเกือบสามขีด
ล้างมือ